หมอนรองกระดูกทรุดดีขึ้นได้แค่รู้เรื่องนี้ ถ้าคุณเป็นอาการหมอนรองกระดูกเสื่อมปวดหลังร้าวลงขาปวดสะโพกร้าวลงขา แล้วคุณหมอบอกคุณว่าเป็นกระดูกทรุดครับคุณต้องการผ่าตัด และคุณไม่ต้องการผ่าตัดคุณลองฟังคลิปนี้ครับนี่เลยครับเคสนี้มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณลองสังเกตครับนี่คือลักษณะของกระดูกของคนไข้ครับและนี่ใครครับคืออะไรคือหมอนนี่คือหมอนเห็นไหมครับแล้วนี่ครับทุกคนเห็นนะมันทรุดมากเลยครับแล้วมันมีกดทับเส้นประสาทตรงนี้แล้วก็ทรุดมากเลยครับแทบไม่เห็นเลยแล้วไปกดทับเส้นประสาทตรงนี้เห็นไหมครับคุณหมอครับแนะนำว่าต้องผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็กยืดครับแต่คนไข้บอกไม่ต้องการผ่าตัดครับตัดสินใจครับทำไงครับก็คือกินยาครับทุกคนครับกินยาแล้วกินยาครบถูกถึงครับพอครบก็หยุดกระบวนการอักเสบได้ครับครบมีอะไรบ้างคือพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดมาแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทครับแล้วก็มาเคสนี้มาให้หมอซันฝังเข็มช่วยแล้วก็เติม 4 in 1 เข้าไปเพื่อเติมน้ำในหมอนครับแค่นี้แหละครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครมีอะไรกระดูกทรุดแล้วคุณไม่ต้องการผ่าตัดคุณลองเอาวิธีที่หมอซันใช้ของท่านคนนี้ไปใช้แล้วลองล้างฝุ่นแล้วคุณจะได้หายปวดให้หมอซันนะครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่ตอนนี้ไม่อยากถามหมอซันสวัสดีครับ